ผมชื่อสวัสดิ์ขำเจริญครับอดีตกำนันตำบลคลองพลูนะครับ ก็มีอาชีพ เป็นเกษตรกรนะครับทำสวนผลไม้ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ผลิตเรื่องอาหารปลอดภัยอย่างเช่นเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับของเราก็จะเป็นต้นแบบที่มีอยู่ในจังหวัดจันทบุรีที่นี่เป็นที่แรกนะครับสำหรับ กลุ่มของคนรักสุขภาพที่เราทำกันขึ้นมานะครับ ผมเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2538 ทดลองมาเรื่อยๆนะหลังจาก ได้รู้วิธีการ หมักปุ๋ยอินทรีย์ด้วยจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำทดลองมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งบัดนี้ก็30 กว่าปี ปัญหาการทำเกษตรอินทรีย์นะฮะเราก็จะมีผลผลิตที่ออกมาสวยไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็จะถูกเพื่อนบ้านหัวเราะเยาะเอาในกลุ่มที่เขาทำเคมีเนี่ยอย่างเช่นมังคุดก็ดีทุเรียนก็ดีเนี่ย หนอนที่จะด้นผิวสักตัวยังไม่มีรอยนะครับแต่ผู้บริโภคทั่วไปที่ไม่รู้ก็มักนิยมชมชอบของสวยนะครับ พอเราเอาพืชผลทางอินทรีย์ของเราพอออกไปจำหน่ายก็ส่วนใหญ่เขาจะคัดของเราเป็นตกไซส์ที่ทำให้เสียความรู้สึกมากเลยของที่ว่า เราไม่ได้ทานเปลือก นะครับเราทานเนื้อข้างในซึ่งมันมีคุณสมบัติซึ่งเป็นยาเป็นอาหารที่ดีให้กับผู้บริโภคเนี่ย ตรงเนี้ยที่ทำให้การทำเกษตรอินทรีย์มีคนทำน้อยลง ในกลุ่มเราอยู่ใน มีกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองหมูแฮงนะครับซึ่งก็มีหนึ่งเป็นของผมซึ่งไร่ขจรวงเราทำเกษตรอินทรีย์นี่เพื่อ เป็นปอดให้กับครอบครัวของเรานะครับสร้างอากาศบริสุทธิ์สร้างอาหารปลอดภัย ทั้งสวนเราเนี่ยก็ อนุรักษ์ป่าไว้ด้วย ป่าคือปอด ป่าคือแหล่งอาหารธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้นะอาจจะเป็นนิมิตหมายใหม่สำหรับผู้ที่รักสุขภาพลองมาเยี่ยมมาชม นะครับ